เอาละครับช่วงนี้พาไปเล่กิจกรรมโรงเรียนสร้างสุขเทศบาลเมืองดอนซักก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างนะครับจัดขึ้นเพื่อต้องการให้ผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเนี่ยมีสุขภาพที่ดีทางกายและใจนะครับสังคมและปัญญาด้วยนะครับนะติดตามจากราย
สกู๊ปสั่งไทยไปด้วยกันค่ะ
ไปด้วยกันครับ
ประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2548 กล่าวคือมีประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไปเกินกว่า10%ของประชากรทั้งประเทศ ปัจจุบันประชากรในเขตเทศบาลเมืองดอนสักมีจำนวนผู้สูงอายุจำนวน15%ของประชากรทั้งหมด ซึ่งสังคมเมืองดอนสักได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ มีสัดส่วนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้นศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองดอนสักได้ให้ความสำคัญและจัดตั้งโรงเรียนสร้างสุขซึ่งเป็นโครงการภายใต้แนวคิดเพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถสร้างเสริมสุขภาพของตนเองได้อย่างยั่งยืนโดยให้ผู้สูงอายุในเขตเทศบาลมีการปฏิบัติและการพัฒนาสุขภาพตลอดจนการจัดการสิ่งแวดล้อมและปัจจัยที่มีผลกระทบต่อสุขภาพของผู้สูงอายุให้มีสุขภาพที่ดีทั้งด้านร่างกายจิตใจสังคมและปัญญาสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข
เราก็สรุปได้ว่าเรามีกลุ่มผู้ป่วยที่ติดเตียงติดบ้านติดสังคม ถามว่าเราจะทำอย่างไรให้กลุ่มบุคคลเหล่านั้นนะครับเข้ามา ดูแลไม่เป็นภาระให้กับลูกหลานนะครับจากนั้นท่านนายกก็บอกว่า ท่านนายกนันทนีก็เลยกล่าวว่าบอกว่าท่าน จากนั้นเราทำโรงเรียนเพื่อที่จะดึง กลุ่มผู้ที่ติดสังคมเข้ามาอยู่ แล้วก็ดึงผู้ที่ติดบ้านเนี่ยนะครับเอากลุ่มผู้ที่ติดสังคมดึงผู้ที่ติดบ้านเข้ามาเรียนรู้จากนั้นเราก็ได้ดำเนินการสร้างโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้นนะครับและก็เป็นศูนย์เรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับแล้วก็มีหลักสูตรการเรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นภายในห้องเรียนนอกสถานที่การศึกษาดูงานต่างๆนะครับ เราประสานงานให้กับทางกลุ่มเหล่านี้นะครับถามว่า งบประมาณที่เราใช้มากไหมมากแต่ถามว่ามันคุ้มไหมมันคุ้มนะครับกับการเป็นอยู่ของผู้สูงอายุกับการดูแลผู้สูงอายุและสร้างให้เขามีสุขภาพกายดีสุขภาพจิตดีไม่เป็นปัญหาอะไรให้กับสังคมและลูกหลานนะครับ
สำหรับโครงการโรงเรียนสร้างสุขจัดขึ้นมาแล้วจำนวน 3 รุ่น และรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 4 ได้มีการออกแบบหลักสูตรต่างๆให้เหมาะสมกับสภาวะด้านร่างกายจิตใจของผู้สูงอายุ อย่างเช่นกิจกรรมส่งเสริมการมีปฏิสัมพันธ์ในสังคม กิจกรรมให้ความรู้นันทนาการกลุ่ม กิจกรรมการออกกำลังกาย กิจกรรมกีฬาและการแสดง เพื่อสร้างเสียงหัวเราะ รอยยิ้ม ช่วยชะลอความเสื่อมของสุขภาพร่างกายของผู้สูงอายุ ลดภาวะความเสี่ยงจากการเจ็บป่วย ระยะเวลาพึ่งพาผู้อื่น หรือความเสี่ยงจากภาวะซึมเศร้า โดยสร้างการมีส่วนร่วมในสังคมเพิ่มมากขึ้น
แสดงความ
ความสามารถดึงศักยภาพข้างในปัจจุบันเขาก็เป็นคนกล้าพูดกล้าทำแล้วก็ภาวะซึมเศร้าเขาหายค่ะแล้วก็เรามีการคัดกรองสุขภาพมีการ ติดต่อกับทางโรงพยาบาลดอนสักมาคัดกรองสุขภาพแล้วก็นักเรียนเหล่านี้ เรียนตั้งแต่รุ่น1ถึงรุ่น4มีนักเรียนที่ซ้ำทั้ง4รุ่นด้วยค่ะก็หมายความว่าเขาพึงพอใจเพราะว่าการเรียนรู้เหล่านี้เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะเพราะเด็กนักเรียนก็จะเป็นเด็กนักเรียนที่ซ้ำๆๆเราก็จะมีความสุขส่วนตารางสอนนี้เราจะเปลี่ยนทุกๆปีค่ะโดยใช้วิทยากรในท้องถิ่นแล้วก็มีวิทยากรที่เป็นนักเรียนเราด้วยเพราะว่านักเรียนเรามีหลากหลายสาขามีพยาบาลมีครูมีทนาย ค่ะบางทีเราก็ใช้ทรัพยากรซึ่งเป็นโรงเรียนของเราเองค่ะ
ชอบมากรักมากโรงเรียนสร้างสุดนะคะตั้งแต่ครั้งที่เขามีตอนแรกเลยครั้งแรกเลยค่ะ มีความสุขมากค่ะสนุกสนาน แล้วก็มีเพื่อนชอบมีเพื่อนเราจะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์เราจะได้ไม่เป็นโรคซึมเศร้าค่ะชอบมากตัวเองเคยเป็นครูมาก่อนก็เลยเราอยู่กับลูกศิษย์มามีเด็กอะไรแบบนี้พอมาตอนนี้เราเป็นข้าราชการบำนาญก็มีความสุขมากๆค่ะ ทำให้เรามีสุขภาพดีเพราะเขาจะมีเรื่องการออกกำลังกายทุกวันนะได้ร้องรำทำเพลงสนุกสนานสาระไม่เท่าไหร่นะ <laughs> บันเทิงมากกว่าค่ะเพราะว่าวัยนี้แล้วนะคะจะมัวเอาสาระอยู่ก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ ต้องเอาความบันเทิงและมีความสุขสนุกสนานถ้าไม่มาก็ไม่ได้เจอเพื่อนไม่ได้หัวเราะอยู่ที่บ้านก็อยู่กับ Facebook อยู่กับไลน์ใช่ไหม
ด้วยสถานการณ์การดำรงชีวิตในปัจจุบัน การดูแลผู้สูงอายุจากสมาชิกในครอบครัวนั้นมีเวลาลดน้อยลง ดังนั้นเหล่าบุคคลรอบข้างไม่ควรลืมที่จะหาเวลาดูแล ใส่ใจ และให้ความสำคัญกับบุคคลที่รักของท่าน เพราะกำลังใจที่ดีคือกำลังใจจากสายใยครอบครัว ที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพจิต สุขภาพกายที่ดี อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของครอบครัวต่อไป ปราโมทวีรสมถ่ายภาพ ขวัญชนกแก้วแสง ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี